คลิปนี้จะเป็นการรีวิว LEGO Vending Machine แบบสั้นๆ จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นวิธีเล่นเลยก็คือหยิบเหรียญขึ้นมาหยอดลงไปให้ดังกรึกอย่างนี้ แล้วก็บิดได้เลย ทีนี้มันก็จะมีเสียงพร้อมกับตัวไข่ที่หล่นลงมา พอสมมุติว่าเราเล่นเสร็จจะเก็บแล้วก็หยิบไข่เปิดฝาได้เลย ฝาตัวนี้จะไม่ได้ล็อกนะ เปิดเข้าไปแล้วก็วางปิดได้เลย ทีเนี้ยกลไกที่สำคัญเนี่ยเป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือ อันเนี้ยที่ใส่เหรียญใช่ไหมคือถ้าเราไม่ใส่เหรียญเนี่ยเห็นมันจะสังเกตว่าไอ้ตัวสีฟ้าๆมันจะติดทำให้หมุนต่อไม่ได้ แต่พอเราใส่ปุ๊บตัวสีฟ้ามันจะดันขึ้นไปข้างบนทำให้มันไม่ติดอะไรและหมุนได้ครบรอบออกมาพอดี เหรียญก็จะถูกโยนทิ้งออกมา แล้วก็เข้าลูปเดิมที่แบบตัวสีฟ้าลงมาล็อก ซึ่งกลไกเนี้ยเราลองมาดูกันที่ว่าข้างในมันทำงานยังไงก็คือ จะสังเกตว่าตัวสีฟ้าๆซึ่งเป็นตัวหมุนเนี่ย มันจะสามารถทำให้เกิดเสียงได้ก็คือการกระทบกันของตัวเฟืองสีฟ้ากับช่องสีเหลืองอันนี้ คือมันจะดังกึกกักกึกกัก แล้วพอวางจริงมันก็จะมีเสียงดังขึ้นอีกเพราะมันกระทบหลายชิ้นส่วน ทีเนี้ยสังเกตว่าเห็นไหมพอผมบิดคืนไปที่อีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะไม่สามารถบิดได้เลย นี่คือพอมาต่อขึ้นมามันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ ซึ่งเสียงดีมากประทับใจมากตรงนี้เลย แล้วเฟืองก็จะหมุนฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง อันนี้เดี๋ยวลองดูใต้ฐานนะสมมติผมหยอดเหรียญลงไป เฟืองก็จะทำงานแบบนี้ ตัวฐานข้างในมันก็จะหมุนตาม ตัว minifigure ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 16 ตัวนะ แบ่งเป็น 8 คู่ก็เป็นชายหญิง 1 คู่ทั้งหมด 8 คู่ แต่ตรงเนี้ยผมแอบติดนิดนึงว่า บางคู่มันซ้ำกันนะอย่างเช่นตัว Space มีตั้ง 4 ตัว มันแบบ เข้าใจแหละเป็นสีทองกับสีฟ้า แล้วก็ตัวโจรสลัด ไม่สิตัวอัศวินเนี่ยก็มี 4 คู่4 ตัวเหมือนกัน รู้สึกมันแอบซ้ำไปนิดนึงนะ แต่ก็ดูรวมก็ดูน่ารักดูแบบวางรวมๆกันแล้วดูใช้ได้อยู่ ส่วนการประกอบเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 11 ถุง 11 ขั้นตอนด้วยกันนะ บวกกับ 2 ถุงเล็กข้างหน้าที่เป็นกระจกใสๆเอาไว้ครอบที่เป็นถุงพิเศษ ส่วนการต่อเนี่ยก็จะเป็นการต่อจากฐานไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามความสูงนะ ก็จะมี minifigure แทรกมาให้ถุงละตัวบ้าง 2 ตัวบ้าง เราก็จะเน้นต่อจากฐานแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นกลไกภายในเนี่ยจะเยอะหน่อย ส่วนครึ่งหลังที่เป็นตั้งแต่ฝาครอบกระจกใสขึ้นไปอันนี้จะไวมากแป๊บเดียวเสร็จเลยแค่มันชิ้นใหญ่ๆไง ใช่ตัวกลไกเนี่ยก็จะใช้เวลานานและจะเห็นว่าจะมีสไลเดอร์เนี่ยไว้ให้ เวลาเหรียญไข่มันหมุนแล้วก็เด้งลงสไลเดอร์มาด้านล่างตามล็อกของเขา ก็ ภาพรวมเนี่ยขอแบ่งเป็น4ด้านแล้วกันเนาะสมมติว่าเต็ม10คะแนนก็เริ่มจากความสนุกนี่ผมให้8เลยเพราะว่าตอนต่อรู้สึก enjoy มากๆมันมีความสุขมัน happy อ่ะมันไม่มีความเบื่อถึงแม้จะแบบโอ้โหตั้ง11ถุงมี 1,300 กว่าชิ้นแต่ว่า เวลาต่อเขาก็จะให้เริ่มจากฐานขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะมี minifigure แทรกให้ใช่ไหมถุงละตัวบ้าง2ตัวบ้างซึ่งเขาก็แทรกแบบว่าผสมกันไม่ได้แบบว่าสมมติถุงนี้ space นักบินอวกาศ2ตัวเนี่ยก็ไม่ใช่มันก็จะเป็นถุงนี้เป็นนักบินอวกาศอีกตัวเป็นอัศวินอะไรเงี้ยมันก็ปนๆกันไปเรื่อยๆแล้วก็ สิ่งที่มันสนุกอะมันคือตัวกลไกข้างในไอตัวฐานแปะๆมันก็ต่อมันก็ฟินแหละมันแปะดังคลิกคลิกคลิกต่อแปะแปะแปะไปเรื่อยๆแต่ตัวข้างในเนี่ยมันว้าวตรงที่ว่าเฮ้ยเฟืองมันหมุนอย่างนี้นี่เองแล้วการหมุนแล้วมันเกิดเสียงเนี่ยมันเกิดจากส่วนนี้กระทบกับส่วนนี้แล้วก็ เวลาบิดก็แบบคือต้องใส่เหรียญถึงบิดได้ไม่งั้นบิดไม่ได้นะเขาก็มีล็อกว่าแบบอ๋อเราต่อไปก็จะอ๋อแบบอ๋อมันทำอย่างนี้นี่เองให้แบบว่าต้องใส่เหรียญถึงบิดได้แล้วถ้าบิดตรงข้ามกับด้านที่ควรจะบิดมันก็จะบิดไม่ได้เพราะแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ยแล้วก็พอบิดมันก็จะมีสไลเดอร์ด้านล่างผมอาจจะถ่ายให้ไม่ชัดเจนแต่มันก็แบบ ลูกบอลมันก็จะกลิ้งลงมาตรงตามสไลเดอร์ด้วยข้างในอะเนาะกลไกของมันแล้วก็แบบ สนุก สนุกมากเลย8เต็ม10เลยแล้วก็ความยากนี่ให้45นี่คือกลางๆเนาะไม่ง่ายไม่ยากเกินไปแล้วก็ มันค่อนข้างง่ายไงเพราะว่ามันคล้าๆกันระหว่างกลไกกับตัวฐานตัวฐานมันจะ ง่ายมันแปะแปะแปะตามนั้นเลยมันมีแค่ตัวกลไกบางจุดน่าจะมีแค่จุดสองจุดเองมั้งที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะ มันยังไงนะมันต้องอย่างนี้หรือเปล่านะจะมีแก้ๆนิดนึงไม่ได้เยอะมากก็โดยรวมแล้วต่อได้ผมเชื่อว่า เด็กๆก็ต่อได้นะอาจจะแบบว่าคือในกล่องเขาบอกว่า18บวกแต่ว่าจริงๆแล้ว14 15 16ก็ผมว่าก็ต่อได้นะแต่ถ้า10 ต่ำกว่านั้นมต้นประถมอันนี้ผมไม่แน่ใจอันนี้แล้วนี่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วแหละ แล้วก็ ความตรงปกนี่ก็คือเต็ม10เลยเพราะว่าเราเห็นจากรูปที่เขาโฆษณาใช่ไหมแล้วก็เห็นจากคลิปเห็นจากอะไรคือแบบชิ้นส่วนต่างๆ part ต่างๆสีสันคือมัน รายละเอียดมันเป๊ะตามนั้นเลยอ่ะ มันถอดแบบมาเลยคือแบบดีดีมากๆ ก็โดยรวมก็เทียบกับความคุ้มค่าเทียบกับราคาที่เขาเปิดตัวขอยึดราคาที่เขาเปิดตัวมาแล้วกันเนาะกับความคุ้มค่าทั้งหมดแล้วก็ เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่านะกับเงินที่เสียไปในจำนวนเท่านี้มันรู้สึกว่ามันก็ happy อ่ะเราไม่เสียดายเงินเลยแต่ว่า เราไม่ได้ให้เต็มเพราะว่าคือมันจะมีนิดนึงอ่ะที่เรารู้สึกว่า พอต่อออกมาคือจริงๆอ่ะเขาก็กำหนดแล้วแหละว่าไซส์แบบกว้างยาวสูงเท่านี้เขากำหนดละเอียดมากๆเลยนะแต่ว่าพอเรามาต่อเองเรารู้สึกว่าเราไปวางบนชั้นวางอะไรรู้สึกว่า ถ้ามันใหญ่กว่านี้หน่อยมันจะดีมากๆเลยจริงๆอันนี้มันไม่ได้เล็กนะมันแบบมันน่ารักมันเหมาะกับมันแล้วแหละแต่ว่าอู้ ราคานี้ถ้าแกใหญ่กว่านี้อีกหน่อยมันจะเยี่ยมเลยอะไรเงี้ยมันจะ perfect เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ไม่แย่เราก็วางตามมุมอะไรที่มันแบบ เก๋ๆได้มาขายเล่นได้แล้วก็มันพิเศษตรงที่ว่าเฮ้ยพอต่อเสร็จก็คือมีไอเดียว่า ไอตัวลูกกลิ้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ minifig ก็ได้เราใส่อื่นก็ได้บางทีเราอาจจะใส่ คือถ้าสมมุติใครชอบดูดวงใช่ไหมเราก็อาจจะแบบใส่เป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวแทนแบบไพ่ ทาโร่ไพ่ยิปซีอะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบเดือนนี้เออเอาเลขไหนไปซื้อดีนะอยากได้เลขอะไรดีก็ใส่ตัวเลขเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนเอาตัวเลขก็สนุกดีอะไรเงี้ยก็เป็นไอเดียเพิ่มเติมมันก็ไปได้ต่อเนาะโดยรวมแล้วประทับใจเยี่ยมเลย ก็ประมาณนี้ครับผม